การเพิ่มไฟล์แนบ แล้วก็การเปิดดูไฟล์แนบสำหรับหน้าบันทึกรายการนั้นๆค่ะ หากต้องการที่จะแนบเอกสารหลักฐานหรือว่าไฟล์เอกสารประกอบเนี่ยเข้าไปที่บันทึกรายการใดก็ให้กดเข้าไปที่รายการนั้นๆค่ะ เมื่อเปิดเอกสารฉบับดังกล่าวขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ หัวข้อที่เขียนว่าแนบไฟล์ในเอกสาร ก็สามารถที่จะกดปุ่มบวกเพิ่มไฟล์ใหม่ หรือจะทำการลากไฟล์ที่ต้องการเนี่ยมาไว้ในเส้นประตรงนี้ได้เลยค่ะ เมื่อทำการแนบไฟล์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถกดเปิดดูเอกสารไฟล์ที่เราได้แนบเข้ามาได้เลยค่ะ จะนำเมาส์ไปชี้ที่ชื่อไฟล์ ระบบก็จะแสดงหน้าต่างเล็กๆนะคะ ขึ้นมาให้เป็นตัวอย่างเอกสาร โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาไปกดดาวน์โหลดไฟล์ขึ้นมาดูก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดอยากที่จะดาวน์โหลดไฟล์ออกมาเพื่อที่จะดูแยกต่างหากเลยนะคะ ก็สามารถที่จะคลิกที่ชื่อไฟล์ตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่เราก็สามารถที่จะเปิดดูเอกสารไฟล์แนบ เพื่อที่จะดูประกอบการบันทึกบัญชีตรงนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าหากท่านใดต้องการที่จะแนบเอกสารด้วยวิธีการอัปโหลดไฟล์มายังคลังเอกสาร ก็สามารถติดตามวิธีการใช้งานได้ในลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ